คนที่ไปเกาหลีสำหรับคนที่รายงานตัวกลับมานะคะ แล้วไปเกาหลีอีกรอบนึงเนี่ยมันจะอยู่ได้แบบ เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าวีซ่าเราจะหมด เก้าสิบ วันเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะคะ วันนี้มาดามจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่กับคุณค่ะ คุณอยากที่จะกลับหรือคุณไม่อยากที่จะกลับค่ะ <laughs> มีให้เลือกสองแบบนะคะ เช่นถ้าวีซ่าคุณใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากจะกลับที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยคุณมีหน้าที่คือลงทะเบียนขอเที่ยวบินพิเศษไว้นะคะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้ลงนะคะ ไม่มีตั๋วเครื่องบินให้ซื้อ หรือแม้กระทั่งซื้อได้ คุณก็จะถูกยกเลิกไฟยกเลิกตั๋วนะคะ เสียเงินกันเป็นว่าเล่นกว่าจะได้เงินคืนก็นานเลยนะคะ ดังนั้นถ้าอยากกลับนะคะ ต้องลงทะเบียนขอเที่ยวบินพิเศษไว้นะคะ คราวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อยากกลับนะคะ หน้าที่ของคุณค่ะ ทำแบบไหน ถ้าเราจะหมด เก้าสิบ วันแล้วนะคะ เราก็ต้องไปต่อวีซ่าไงล่ะคะ ก็คือไปต่อวีซ่าที่ตม.เขตที่เราอาศัยอยู่นะคะ ให้แฟนให้คนเกาหลีพาไปต่อวีซ่าก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วมันสามารถต่อในเว็บไซต์ได้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ มาดามแนะนำให้ไปที่ตม.เขตเลยนะคะ บอกว่ามาขอต่อวีซ่า ถ้าเกิดเขาจะให้เอาตั๋วเครื่องบินนะคะ ถ้ามันไม่มีตั๋วเครื่องบินนะคะ บางคนก็ยอมที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเลยเพื่อที่จะเอาไปให้ตม.ดูนะคะ หรือบางคนปริ้นใบที่มันจะเป็นใบอยู่หน้าเว็บไซต์ของ สถานทูตไทยนะคะ มันจะบอกว่าสามารถอนุญาตให้เฉพาะเที่ยวบินที่เป็นเที่ยวบินพิเศษเท่านั้นที่ลงที่ประเทศไทยได้นะคะ เอาใบนั้นนะคะ มันจะอยู่ประมาณข้อห้าหรืออะไรอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้วเอาไปยื่นโชว์กับตม.นะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วบางตม.ก็ไม่ยอมนะคะ ก็อาจจะมีการต้องจองตั๋วจริงนะคะ แล้วเอาไปยื่นโชว์อะไรแบบนี้นะคะ เขาถึงจะต่อตั๋วให้กับเรา หน้าที่ของคุณค่ะ หาวิธีแบบไหนก็ได้ ถ้าไฟติ้งเก่ง ถ้าเถียงเก่งนะคะ อ่า ก็บอกว่าไม่สามารถมีตั๋วเครื่องบินขายได้นะคะ เขาก็อาจจะต่อให้นะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะต้องเอาใบจองลงทะเบียนขอเที่ยวบินพิเศษไว้เพื่อที่จะไปยืนยันกับตม.ว่าฉันขอแล้วแต่ฉันยังไม่ได้เที่ยวบินอะไรแบบนี้นะคะ เช่นใครบางคนขอแล้วนะคะ แล้วได้คิวแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยากที่จะกลับตอนนั้นเนี่ย คุณก็บอกยกเลิกเขาก็ได้นะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยคือบอกยกเลิกว่า อ่า รอบนี้ขอสละสิทธิ์ก่อนค่ะ อ่า เลื่อนให้คนอื่นขึ้นมาเลย แล้วชื่อของคุณนะคะ มันก็จะไปต่อท้ายใหม่นะคะ อาจจะได้คิวที่ ห้าพัน จากที่คุณที่จะได้กลับนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครที่ไม่อยากกลับหน้าที่ของคุณคือต้องไปต่อวีเรื่อยๆนะคะ ไปต่อก่อนที่มันจะหมด ห้า วันนะคะ อย่าไปตรงวันเป๊ะ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุผลว่า เฮ้ย มันต่อไม่ได้ มันไปแล้วมันขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะโอเวอร์วีซ่าเป็นรอบสอง ดังนั้น ไปต่อวี และถ้าอยากกลับก็ลงทะเบียนขอเที่ยวบินพิเศษไว้ แต่ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่ได้อยากกลับนะคะ ยกเลิกขอเที่ยวบินพิเศษอ่าไม่ใช่ยกเลิกนะคะ คือเจ้าหน้าที่โทรมาแล้วคุณก็บอกว่ารอบนี้ขอสละสิทธิ์ไปก่อนค่ะ ให้คนอื่นไปเลยนะคะ ชื่อของคุณจะกลับไปรั้งท้ายใหม่แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ โอเค วันนี้มาดามก็มาอธิบายให้กับใครหลายคนที่กังวลว่ามันมารอบใหม่แล้วมันกำลังจะหมด เก้าสิบ วันแล้วทำแบบไหนคะเออตามนี้นะคะ ไปต่อวีนะคะ ไปต่อวีสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ตัวเองเบอร์วีรอบสองนะคะ ไม่งั้นคุณก็คือผีน้อยอีกรอบนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ